โอเคครับสวัสดีครับพบกับช่อง Big Bike Passion นะครับวันนี้ อยู่กับนี่ครับนิกโมโตโฟนะครับเทม400แล้วก็ JCB นะครับ วันนี้เขาจะมี ล่าสุดที่เขาออกเป็นละครคุณธรรมนะครับเกี่ยวกับ Big Bike
มาดูกันว่าครั้งนี้จะเล่าเรื่องอะไร
ครับ เดี๋ยวมันต้องมีละครเสียดสีช่องไอ้นี้ก็ <laughs> อันนี้ติดข้างล่างนี่เท่เลยนะ
ข้างล่างแต่ว่า
ใช่ไหมข้างล่างอ๋อมันจะหันไหมอาจจะติดนิดนึง โอเคเราก็นะครับโอ้โหในที่สุดผมก็ได้ขี่แล้ว1,200น้อย อุ้ยเหี้ยขาตั้ง โอ้ยนี่ก็ไม่เป็นไรนิดเดียวไม่ได้เยอะเลยยังดีมันเป็นหมวกเงาไงหมวกเงามันเก็บรายละเอียดได้อยู่แต่ถ้าหมวกด้านนี่คือไปเลยอะ โอเคครับก็นี่ R7 Moto 4 นะครับ รถไม่สตาร์ท ก่อน นี่โอ้โหเป็นไง 19,000 แล้ว 19,979 โล ใช้ทุกวันเลยนะคันนี้คุ้มเลยนะครับ feeling ก็ดีนะผมว่า R7 เคยชอบเป็นรถที่เคยชอบนะครับก็เดี๋ยวรอนิกโมโตโฟแต่งตัว นะครับ เดี๋ยวเรา warm เครื่องก่อนเพื่อนๆเขาขี่กันมาแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ขี่เลย เป็นอาทิตย์ละอาทิตย์กว่าด้วยไม่ได้ขี่เลย นะครับก็เดี๋ยวพาไปออกกำลังกายกัน ตอนนี้ก็รอครับได้เดี๋ยวรอ warm เครื่องกันไปก่อน นะครับก็วันนี้เราจะไปบางแสนกันครับพอดีแฟนผมไม่ไป เพื่อนๆจำได้ไหมครับ การที่เราได้ขี่รถกับเพื่อน มันมีความสุขขนาดไหน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เริ่มจากผมคนแรกนะครับที่ เริ่มมาขี่คันแรก หลังจากนั้น เพื่อนก็เริ่มตามมา กันเรื่อยๆนะครับ เป็นเพราะกระแสหรือเป็นเพราะความชอบ คำตอบคือ ความชอบเท่านั้นครับ วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอ้ย หินดีดใส่หัวอีกแล้ว หินหรือแมลงไม่รู้ ผมมองว่า ส่วนใหญ่นะครับที่ ขี่รถกัน รถพวกเนี้ยในมุมมองผมมองว่ามันเป็นความชอบเป็น passion เนาะเป็นของเล่น อย่างที่ ช่องนิกบอกนะครับว่า เดี๋ยวนี้บิ๊กไบค์ไม่ค่อยนิยมแล้วนะครับ ผมมองว่าความนิยมนั้นอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปครับ ก็จริงที่คนอาจจะมาขี่รถบิ๊กไบค์น้อยลง แต่ในเมื่อเราเป็นชาวสองล้อด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะรถอะไรนะครับ ขอแค่เป็นชาวสองล้อ ผมมองเลยว่าโอ้ มันคือความแบบว่า ความสุขนะครับสำหรับคนที่อยากขี่สองล้อ ไม่ว่าจะแนวไหนนะครับ ก็ขี่ด้วยกันได้นะครับ ขอแค่ว่าใจคุณรักสองล้อนะครับ เราก็คือ biker นี่ไงผมไหม <laughs> นี่เมื่อวานผมมากินร้านนี้นะครับ อร่อยมากร้านนี้ แกจะเปิดช่วงแบบเย็นๆอะไรเงี้ยครับ อาหารอร่อยสไตล์แบบ local นะครับ ระวังรถนะ ไปแล้วนิกมอเตอร์โฟล ตามด้วย JCV เรานะครับในกล้องเลย One day to save the day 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 day. เฮ้ย 8S ว้าว เห็น 8S ด้วยเมื่อกี้ ที่เราได้ออกมาขี่รถเล่นกันนะครับ เฮ้ย เด็กน้อย ระวังเพื่อนแต่ละคนนะครับ อยู่แบบว่าก็อยู่ไกลกันนะครับ อย่างนิกนี่เขาก็อยู่แบบ จริงๆเขาอยู่ หัวเฉียวนะครับ แต่ว่าเขา ไอ้นี่ไง เขาไปทำงานนะครับแถวปิ่นเกล้านะครับ อย่างเจเว่นอย่างเทมเนี่ยก็อันนี้อยู่ใกล้กันก็เจอกันบ่อยนะครับ ส่วน เจเว่นข้างหลังเราเนี่ยนะครับ ก็นี่เขาจะมาแบบว่า นานๆเขาจะโผล่มา แต่เขาก็โผล่มาตลอดเพิ่งไปเที่ยวต่างประเทศมาเนาะ ลมแรงดีจังผมชอบเลย โล่งดีจัง ลมแรงมากทุกคน เฮ้ยโอ้โหถ้าเขาโค้งอะไรของเขาเนี่ย นี่ตามในโค้ง ขวาได้นะ มาแล้ว แล้วเราก็มาถึงที่บางปะกงแล้วนะครับ ฝากเพจคนขับบางปะกงด้วยนะครับ ถนนเนี่ยคือ ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ปัจจัยอย่างหนึ่งที่คนเลิกขี่บิ๊กไบค์เยอะเพราะเนี่ยครับถนนแม่งเป็นอย่างเงี้ย <laughs> แล้วดูดิ โอ้โห นี่มันเป็นหลุมแบบผมต้องแบบอะไรเดี๋ยว ขากลับก็เส้นนี้ก็ระวังระวังนะครับ ขับกันช้าๆนะครับ ไปได้ก็วิ่งนอกนะครับ อย่าวิ่งในกันนะ ถนนมันไม่ค่อยดี โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้าสู่นะครับ ชลบุรีแล้วนะครับ ก็ ไว้ว่าเราน่าจะไปวิ่งเส้นอันนี้เลี่ยงเมืองกันนะ รู้สึกว่าพอผมเปิด traction control เป็น road นะ จากปกติจะเป็น สปอร์ตนะครับ มันก็จะ รู้สึกเลยว่ารถแบบเขาก็จะมีอาการหน่วงนะ ก็ยังดีผมว่า safe ดีกับถนนเมืองไทยนะ ฮะ โอ้ย95 200พี่ โอเค เดี๋ยวเราเติมน้ำมันกันสักครู่นะครับทุกคน
มันลงได้แค่นี้ใช่ไหมพี่
ครับลงได้แค่นี้พี่ไม่งั้นมันจะหัวใจมันชอบตัด
กูปิดกล้องอยู่ไม่ได้ช็อตเปิด
โอเคครับตอนนี้เราก็มาพักกันที่ นี่นะครับปั๊มบางจากก่อนเข้าบางแสนนะครับก็เดี๋ยวมาแวะพักกันสักครู่นะครับ ก็บอกเลยว่าวันนี้สนุกมากหลบหลุมกันเต็มที่เลย และนี่แหละครับเหตุผลว่า ทำไมเราถึงขี่บิ๊กไบค์กันนะครับเพราะบิ๊กไบค์คือครอบครัวนะครับแบบพี่ดอมเลยนะครับนี่นะครับ บิ๊กไบค์คือครอบครัว บอกเลยว่า ว้าว ว้าวกูตามไอ้นี้โคตรมันนะไอ้เหี้ยกูตามถ่ายตูดมันตอนเทโอ้ยโคตรสวย เออ
แต่ช็อตที่กู ที่มึงเกือบมึงเทแล้วมึงแซงกูไปอ่ะ
อันไหน
แม่งกด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกู
กูอยากได้กูตามมึงติดเลยนุ้ย
เหรอเอาตามตูดไปเหรอ
แต่กู สลับ
กด คิดว่าถ่ายแต่ว่าเออกูก็เป็น
ไอ้เหี้ยช็อตที่กู
ไอ้อันนั้น
ปิดอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอเคครับเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวดูพอยกัน
หลุดตกเครียดเลยเทม กูก็เครียด
วางไม่ดีอ่ะ